แนะนำอุปกรณ์ network จาก King IT สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีวันนี้อยู่กับพี่โต้งจาก King IT สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์ network จาก King IT มาแนะนำอีกแล้ว แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากยี่ห้อ D-Link นะฮะทั้ง 2 ตัวเลย King IT จะจำหน่าย D-Link แล้วนะครับ D-Link ก็จะมีบริการหลังการขายดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว พอมาอยู่ภายใต้การจัดจำหน่ายโดย King IT คุณจะได้รับการดูแลหลังการขายและการรับประกันเป็น Lifetime Forever สังเกตสัญลักษณ์ของ King IT ตรงนี้นะครับ แปะอยู่หน้ากล่อง D-Link ถ้ามีตัวนี้คุณมั่นใจได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซื้อไปใช้สบายใจอย่างแน่นอนนะฮะ
ใช่ครับพี่
วันนี้เราเตอร์ทั้ง 2 ตัวที่เราเอามาแนะนำนะครับ จะเป็นเราเตอร์เหมาะสำหรับใช้งาน outdoor
อ่า
นะนอกสถานที่เพราะว่ามันเป็นเราเตอร์ที่แบบใส่ซิม 4G LTE ได้
ใช่ครับพี่
มีช่องใส่ซิมเข้าไป
ครับ
ใส่เข้าไปปุ๊บคุณเอาไปใช้นอกสถานที่ มีหลายอาชีพที่ต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้
ใช่ครับ
มีใครบ้างพี่โต้ง
ก็จะมีอย่างหนึ่งกลุ่มเลยก็คือกลุ่มที่พี่ๆขายสินค้าในห้าง แล้วอยากจะได้อินเทอร์เน็ตไปอาจจะไปต่อเข้ากับกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยครับหรือว่าต้องการใช้ Wi-Fi หรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในการอัปเดตข้อมูลเช่นมือถืออะไรอย่างเงี้ยครับ
บางทีเขาได้เป็นบูธเล็กๆ เขาไม่ได้เป็นแบบพื้นที่ที่แบบมีอินเทอร์เน็ตเดินสายมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาก็ต้องพึ่งพาเราเตอร์เล็กๆที่สามารถใส่ซิม 4G ได้
ใช่ครับผม
หรือพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในตลาดนัด
ใช่ครับ
นะคุณอยากจะมีอินเทอร์เน็ตใช้งาน
ใช่ครับ
ในระหว่างที่คุณทำการค้าขายอยู่ คุณจะรับพวกQR payment อะไรเงี้ยสแกนจ่ายนะครับใช้ตัวนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะช่วยเรื่องอินเทอร์เน็ตให้คุณมีอินเทอร์เน็ตใช้ได้
ใช่ครับพี่
กับอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่ทำงานสายอีเวนต์
อ่าใช่ครับ
อันนี้เหมาะมากทั้งอีเวนต์และอีไม่เว้นนะครับ <laughs> คุณจะไปไหนทำงานนอกสถานที่อะไรออกบูธออกเบิร์ดอะไร คุณมีอินเทอร์เน็ตไปด้วย คุณทำงานได้คล่องตัวอย่างแน่นอน
ถูกครับพี่
วันนี้เรามีมา 2 รุ่นนะครับ
ครับ
เป็นรุ่นแบบราคาประหยัดกับรุ่นที่สเปคสูงขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางคนบอกอยากได้ 4G LTE เราเตอร์
ครับ
แต่แบบอยากได้สเปคสูงหน่อยได้ไหม เอาไปต่ออุปกรณ์ด้วย
อ่า
มีอยากได้ LAN gigabit อะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับ
เอาตัวแรกก่อน ตัวนี้คือ D-Link DWR M930
ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้เป็น 4G LTE router นะครับ สเปคตัวนี้เป็นไงครับ พี่โต้งครับ
ต้องบอกงี้ก่อนว่าข้อดีอันดับที่หนึ่งของตัวนี้เนี่ยคือจะรองรับซิมผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทุกค่าย
ครับ ครับ นี่ใส่ได้เลย
ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับผม
NT Mobile
ครับ
ทาง My NT นะครับหรือว่าจะเป็นทาง True AIS
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็คือจะรองรับทุกค่ายเลยเพราะว่าอุปกรณ์เขาจะรองรับความถี่เยอะมากครับ
ใช่ ครับผม หลายคนบอกว่าทุกวันนี้เขา 5G กันหมดแล้วทำไมเรายังใช้เราเตอร์ที่แบบใส่ซิม 4G อยู่ล่ะครับเราเตอร์ใส่ซิม 4G ไม่แพง
ไม่แพงครับใช่ครับ
เพราะว่าถ้าคุณไปซื้อเราเตอร์ใส่ซิม 5G มันราคาแบบเป็นหมื่น
ใช่ครับ
มันแตะหมื่นเลย 8-9 พันเหยียบหมื่น ตัวนี้ 1,599 บาท
ใช่ครับ
ย่อมเยาไหม นะ
ครับ
นะฮะอ่ะสเปคครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าพี่หลามใช้ซิมที่เป็น 5G
ครับ
นะครับแต่ว่า อยากจะได้อินเทอร์เน็ตจาก 5G เนี่ยที่เป็นซิมของเราไม่ต้องไปขอซื้อซิมใหม่ครับก็สามารถถอดออกมาแล้วก็เสียบตัวเราเตอร์ก็ใช้งานได้เลย
ครับ ครับ เสียบเข้านี้ได้เลยเขาก็วิ่งผ่านระบบ
ใช่ครับ
4G
ใช่ครับพี่
เราก็ใช้เน็ตได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันครับอันนี้ก็คือข้อดีครับ
นี่ ประโยชน์เลยนะครับ ครับ แล้วตัวนี้เห็นในกล่องนะ เขียนไว้เลยว่า รองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์
ครับ
32 device เลย
ครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ดีกว่าคุณไปพก Pocket Wi-Fi เล็กๆ
ครับ
พวกนั้นได้ 5 device 10 device ไม่เกินนี้นะเกิดมีญาติโกโหติกาอยากจะมา
ครับ
connect เพิ่มนะบางคนทำร้านกาแฟ
ครับ
อยู่แบบริมทางอะนะ เป็นกาแฟ drip ริมทางอะแล้วมี Wi-Fi จะ service ลูกค้า ลูกค้ามาเกิน 10 คนเล่นไม่ได้แล้ว อุ้ยเงียบเหงาเลยทีเดียว
ใช่ฮะ
นะฮะ ตัวนี้ได้ 32 device นี่
ใช่ครับแต่ว่าก็คือจะขึ้นอยู่กับความเร็วของซิมด้วยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าอย่างตอนนี้เราจะมีพวกแบบใช้แบบเน็ต4เมก10เมกอย่างเงี้ยครับ
ครับผม โอ้ยบางคนใช้ซิมเทพใช่ไหม
ใช่ครับบางคนที่ซิมเทพอะไรพวกเนี้ยครับเพราะว่าอย่างที่เคย test อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ถ้าอย่างผมเคยใช้ของทางมาอย่างเงี้ยครับก็ได้ประมาณ30เมก
ครับ นี่นะครับตัวก็เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
มี 4 เสานะฮะ มีพอร์ตแลนให้ด้านหลังด้วย แต่เป็นพอร์ตแลนเนี่ยเหมาะสำหรับอุปกรณ์ที่ไม่ได้ต้องการความเร็วสูงมากเนาะเป็น
ใช่ครับ
10/100 นะครับ เป็นแลน 10/100 ด้วยเหตุนี้แหละที่ทำให้ตัวนี้ราคาถูกเหลือแค่1,000
ใช่ครับ ครับ
กว่าบาทเท่านั้นเอง
ครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เป็นของพอร์ตแลนครับก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นพอร์ต
นะครับ ครับ เป็นไรครับ
WAN ได้ด้วย
โอ
ครั้ บในกรณีที่สมมุติว่าเรามีเน็ตที่เป็นไฟเบอร์หรือว่าเน็ตที่เป็นเคเบิลที่บ้านอยู่แล้ว
นะฮะ ครับ แล้วครับ
และอยากจะได้เป็น access point ไปกระจาย Wi-Fi อย่างเงี้ยครับก็นำตัวนี้ครับไปต่อในผ่านในส่วนของที่เป็นพอร์ตเราเตอร์พอร์ต
ฮะ โอ
WAN
้
ใช่ครับ
แปลงจากแลนเป็น WAN นะฮะรับไฟเบอร์ออกมาส่งต่อได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็สามารถใช้ตัวที่เป็นซิมอะครับเป็น
ครับ
Line Backup ได้ด้วยในกรณีที่เราอยากจะให้เน็ตเนี่ยมีการใช้งานตลอดเวลาหรือว่าสามารถใช้งานได้ตลอดเวลา
สมมติวันนี้จะส่งงานลูกค้าต้องอัปโหลดส่งปุ๊บกลัวเน็ตที่บ้านหลุด
ครับ
ใส่ซิม 4G เข้าไปเป็น backup
ใช่ครับ
นี่ตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ทำได้นะครับ ราคาไม่แพงเลยครับ บอกชื่อรุ่นอีกทีหนึ่ง D-Link DWR M930 นะครับ 1,599 บาท แต่ถ้าคุณบอกว่า โอ้ยผมออกข้างนอกเป็นอาชีพ ผม outdoor event เป็นประจำ
ครับ
ผมมีอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ต้องการในระดับกิกะบิตพอร์ตแลน
ครับ
ต้องการเราเตอร์ 4G LTE ที่สเปคสูงขึ้นตัวนี้เลย
ครับ
โอ้โห แล้วตัวเล็กกระทัดรัดมากคุณผู้ชมนะฮะ ขอดูบอกชื่อรุ่นก่อน D-Link DWR 953V2
ครับ
นะฮะ ตัวเล็กน่ารักมากเลยพี่โต้ง
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้เหมือนกันครับก็คือฟังก์ชันเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว
ครับ
M930
ครับผม
นะครับก็คือจะมีพอร์ต WAN ด้วยด้านหลังนะครับสามารถทำเป็น Line Backup ได้แต่ที่สำคัญก็คือเป็นกิกะบิตก็คือเราสามารถใช้กับเน็ตที่มีความเร็วเกิน100เมกขึ้นไปได้
ใช่ เป็นกิกะบิตเลย ครับผมนะฮะ
นะครับ
แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะมีพื้นที่ ในการจัดวางน้อยนะครับ
ครับ
คุณอาจจะมีโต๊ะเล็ก ๆ คุณอาจจะออกอีเวนต์เป็นตู้กระจกเล็ก ๆ แล้วคุณไม่มีที่ที่จะใส่วางเราเตอร์แบบนี้ เพราะมันอาจจะเกะกะพื้นที่ของคุณ
ครับ
ตัวนี้เล็ก ๆ บางๆ แบบนี้ครับคุณผู้ชม แล้วมีเสาแค่ 2 เสา
ครับ
นะฮะใช้งานง่ายเลยนะครับ เอาไปวางแอบไว้มุมไหนก็ทำงานได้แล้ว
เสาที่เห็นนี่เป็นเสา
นะฮะ
LTE นะครับพี่หลาม
เป็นเสา LTE เลยรับสัญญาณแบบโทรศัพท์มือถือเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะแล้วก็
ส่วน Wi-Fi ก็จะเป็นเสาที่เป็นเขาเรียกว่า internal ก็คือเสาภายใน
อ๋อเสา Wi-Fi อยู่ด้านใน โอ้โหเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็สเปคสูง พอร์ตแลนระดับกิกะบิต
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะราคา up ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะฮะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 2,550 บาท
ครับ
นะครับ แต่ละที่ตัวแทนจำหน่าย แต่ละร้านจำหน่ายไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าแต่ละที่เขาอาจจะมีต้นทุนบวกลบกำไรเล็กน้อยไม่เท่ากัน บางร้านทำโปรโมชั่นลดได้เยอะหน่อย
ครับ
ราคาอาจจะหย่อนลงไปหน่อย แต่ที่เราบอกนี่คือ
ประมาณ
ราคากลางนะครับผมนะฮะฝากไว้ 2 รุ่นเหมาะสำหรับคนที่ทำงานนอกสถานที่อยากจะพกพาเราเตอร์เอาไว้ใช้งาน เพื่อให้มีอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อในการทำงานได้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
2 รุ่นนี้ครับจาก King IT